ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กราบสำหรับคลิปนี้กสิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกซื้อเลือกชมงัวกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เป็นงัวสายเนื้อเด้อครับพี่น้องครับ สายเนื้ออ่าสายเนื้อสายพันธุ์เพิ่นก็เป็นงัว ชาโลเล่ล่ะครับพี่น้องครับชาโลเล่ลูกเพิ่นผสมบีบเด้อครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกฎกติกาให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวผมอธิบายพอสังเขปครับพี่น้องครับ งวดทั้งคอกผมนี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็เว้าหมองขายเลยครับพี่น้องครับเขาบ่ได้บอกผ่านหลายเด้อครับพี่น้องครับ เราก็ย่างนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก อ่าอยู่ไกลละ หลายร้อยกิโลสามร้อยสี่ร้อยกิโลหรือว่าทั่วประเทศไทยผมก็สามารถจะส่งให้ได้เด้อครับพี่น้องครับ อ่าฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้มาเมืองครับ อ่าเกี่ยวกับงัวครับพี่น้องครับเทียนยินอยู่นี่กะ แม่เล่ลูกผสมบีบแหละครับพี่น้องครับ อ่านี่เมืองแม่เพิ่นครับส่วนสูงร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับลูกตัวที่สอง อ่า ลูกสาว อายุสามเดือนกว่าครับแต่ลูกสาวนี่เนื้อหนังแน่นครับพี่น้องครับ อ่านี่เมืองบันไทยครับ ขายในราคา เอาไปสองหมื่นสองพันบาทครับโอ้อมความครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้อ่าอย่างที่นำเรียนท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใด หางัวชาโลเล่เลี้ยงอ่า ลูกผสมบีบ นี่ครับก็ลองพิจารณามั้งนะครับนี่ครับเมียมันเป็นเล่พอมันเป็นบีบได้ออกมาประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าเนื้อหนังดีครับ เนื้อหนังดีหนังหนาเป็นงัวหนังหนาอ่างๆด้วยครับ นี่ครับก็นี่ซื้อเมืองชิป อ่าแล้วก็ฟังชิปให้เข้าใจปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันแล้วก็จังโทรมาหาผมด้วยครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับสองหมื่นสองพันบาทได้แม่ลูกเมียสวยๆครับง่วนก็มีหลายเกียรติหลายราคาพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเข้าใจช่องเขาน้ำด้วยครับพี่น้องครับ อ่าของถือเขาก็มีก็ตามเนื้อผ้าของแพงเขาก็มีก็ตามเนื้อผ้าแหละครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้ผมบ่เปรียบ เอฟ ซี บ่เปรียบคนซื้อแน่นอนครับสมน้ำสมเนื้อกันแน่นอนครับพี่น้องครับฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนี่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพันบาทแม่ลูกเมีย นี่ครับ สวยๆครับอ่าให้มึงมึงรอบๆครับพี่น้องครับ เรือเล่ก็หลายเลยครับแม่เพิ่นครับลูกเพิ่นก็อ่าเป็นลูกผสมแล้วครับ ลูกผสมบีบเล่ อ่านี่ครับ อ่าสวยๆเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรนิดนึงนะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสนใจก็โทรตามเบอร์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับเป็นราคาขายครับพี่น้องครับถ้าอยากถือลงกว่านี้เดินทางมารับเองหน้าคอกครับเขามีราคาพิเศษให้ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ